เป็นช่วงที่ลำบากใจมากจริงๆ <laughs> เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกลำบากใจมากเลยนะคะ แจกโบนัสกันเถอะค่ะ คนรับหน้ายิ้มนะคะ คนรับหน้าบานค่ะนะคะ
คนใจหน้าแหงอย่างนี้
คนจ่ายหน้าแห้งมากพูดเล่นพูดเล่นนะคะโอ้โหฉันเพิ่งรู้ว่าลูกน้องฉันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อันนี้เป็นนับรวมใครบ้างเนี่ย
ปีนี้น้อยกว่าปีที่แล้ว
โอ้ โห อ่ะแจกค่ะ อ่ะ เอาตามชื่อนี้ไม่ง่ายไปเลยลงทีบก่อน อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนับตามซองก่อนแล้วกันนะคะมันจะได้ง่ายประทักมาค่ะประทัก เดี๋ยว ไม่ใช่มันเดี๋ยวมันงงอันนี้นี่ นาทีบมานาทีบแล้วก็นาทักนาทีบก่อนนะคะขอบคุณนะคะที่ช่วยงานนะคะ อยู่กันนานๆนะคะขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวบ้านที่ดื่มภาษา แป๊บหนึ่งนะคะ เอาตามนี้แล้วกันนะ เจ๊ปอมาเจ๊ปอ ขอตามซองนะคะ
เข้าไปใกล้
ขอบคุณที่ทอดปลาให้เราได้กินกันนะคะ พี่เก่งพี่เก่ง พี่เก่งแล้ว
มีรายชื่อว่ามีราย
ไม่มีใช้ชื่อพระอาจารย์ค่ะเราถวายไปแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ให้นารับก็ได้เนาะ
มาอันนี้คนขับรถพาแม่ไปโรงพยาบาลนะคะ น้องมิ้นน้องมิ้นน้องมิ้น น้องมิ้นแล้ว
มิ้นเธอได้เยอะแล้วพอ
เปิดมาข้างในนี้ก็คือ บริษัทเราขาดทุนแล้วก็หางานใหม่ทำกันนะคะ น้ำฝนน้ำฝนแล้ว ซองมันดูแปลกๆเนาะซองสีขาวเนาะปีหน้าเป็นซองสีแดงได้ไหม พี่แสงมาค่ะ ขออนุญาตตามซองนะคะมันจะได้ไม่งงนะคะ นี่พนักงานเรานะคะพนักงานชายเรา
ปี
พี่มอนมาค่ะพี่มอน
แรกสีแดงปีที่สองสี
พี่มอนและพี่หมิวตามเลยอันนี้
หันมาฝั่งนี้ด้วย
แผนก
เออ
แอดมินยอดเยี่ยม
QC นะคะและระบบหลังบ้านที่ไม่ค่อยตอบแชทก็พวกนี้เลยพี่ก้ามาค่ะพี่ก้ามาค่ะ อ้าวทำไมเวียนล่ะ ผัวจะได้ไหมจะถึงไหมอ๋อถึงนะพี่ทรายมาค่ะ นะคะ อย่าลืมบอก
หันมานี่ด้วย
เงินใครเงินมันนะคะนี่โบนัสของเรา นะพี่เพนมาค่ะ นะคะ มันเหมือนธุรกิจครอบครัวเนาะ น้องแม็กมาค่ะน้องแม็ก เล็กเล็กน้อย ยายจุนมาค่ะยายจุนยายจุนอยู่ไหม
ยายจุนกลับไปแล้วค่ะบอส
ยายจุนลุงหน่วยเอาไว้ก่อนนะยายขุมเอาไว้ก่อน
ยายขุมอยู่
ยายขุมมาค่ะ
เฮ้ยยายขุมเอาไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนู่นนู่นนู่น
เดี๋ยวได้ชุดได้แม่แกสวย
โอ้ย โอ้
ไหวสวยเลย
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะป้าแปนมาค่ะ ป้าแปนมาค่ะ นะคะนี่ป้านะคะ ป้าอาลีมาค่ะป้าอาลีค่ะ ทำไมซองดูหนาหนากว่าคนอื่นนะคะป้าอาลีค่ะ ขอบคุณค่ะ น้าทองมาค่ะ น้าทองมาค่ะ
อาจารย์
อ้าวมา
จะถ่ายรูปเหรอ
อะไรอ่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เมื่อกี้ไปไหนมา
ส่งปู
ทำท่าทำทาง
หนึ่งสองโอเค
น้าทองน้าเทียบต่อเลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ นิดๆหน่อยๆนะคะน้ำจิตน้ำใจนะคะขอบคุณค่ะ พี่ศูนย์มาค่ะพี่ศูนย์อยู่ไหม
พี่สู นี่
โอ้ยังมี ให้นะคะขอบคุณค่ะ
คนขายปลานี่คนขายหางปลา
ไอ้กิจอยู่ไหนกิจ ยังได้เหรอเนี่ย มันยังได้ได้ไงวะ โอ้โหยังอุตส่าห์ได้นะ พ่อมึงด้วยอันนี้เอามารับเผื่อพ่อมึงเลย สองต่อไปเลยของพ่อมึงด้วยไป
เออ
ปัทมา
ทำไมพี่ปัดมาที่หลังเลย
อันนี้ผู้จัดการนะคะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะ
ยืนชิดๆอาจารย์เลย โอเค
ทุกสิ่งและทุกอย่างนะคะ
แล้วนี่มีไหมนะใครมีรายชื่อไหม
เยเชนอยู่ไหนคะ
อย่าเชิญไปโรงพยาบาลค่ะรับแทนค่ะ
ตายห่าแล้ว
โอเค
โอ้ย ลุงนวยยังอยู่ไหม
ลุงนวย
ลุงนวยยายจุ้มยาย
หมดแล้ว
หยิมไป
แม่ยิ้ม
เอาฝาก หมด อีชายแล้วมึงล่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเบิกที่หลัง
<laughs> เดี๋ยวฝากไปเลย3 ซอง3 ซองรับแทน
เนี่ยแม่ยิ้ม
ได้ค่ะโอเคค่ะ หมดแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอันนี้ฝากให้ยายจุนลุงหน่วยนะคะแล้วก็ลุงชัยล่ะ
ลุงชัยอด
อีชัยมึงไม่ได้ทำงานเลยนะมึงเนี่ย <laughs> มึงไม่ได้มาถ่ายกระเป๋าตังค์กู อ่ะ ไป
ขอบคุณครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ย